ปัจจุบันโรคสมองเสื่อมเป็นโรคที่พบมากขึ้นในผู้สูงอายุ พบว่ามีอาการผิดปกติได้หลากหลาย เช่น การลืมของ การทำของหาย การลืมเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้น และพฤติกรรมที่ผิดปกติ หากคุณคิดว่าคุณมีอาการผิดปกติ หรือคนใกล้ชิดคุณมีอาการผิดปกติ อย่ารีรอที่จะเข้ามารับการตรวจวินิจฉัย เพื่อให้ได้รับการรักษาที่รวดเร็ว ปัจจุบันการวินิจฉัยโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ ต้องอาศัยหลายขั้นตอน ได้แก่การซักประวัติตรวจร่างกายทางระบบประสาทสมอง การตรวจเลือดและการเอ็กซเรย์สมอง เพื่อทำการวินิจฉัยให้ได้อย่างแม่นยำ อย่างไรก็ตามในปัจจุบันมีการเจาะเลือดเพื่อช่วยในการหาสารโอลิโกเมอไรซ์ Amyloid Beta ซึ่งสัมพันธ์กับการผิดปกติของโปรตีนที่สะสมในสมองในโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งเป็นการตรวจที่ง่ายและช่วยในการวินิจฉัยโรคอัลไซเมอร์ ช่วยให้เราตรวจพบความผิดปกติ แม้การตรวจทางระบบประสาทและเอ็กซเรย์เป็นปกติก็ตาม เราพร้อมให้คำปรึกษาในการตรวจวินิจฉัยและดูแลอย่างครบวงจรในการตรวจรักษาโรคอัลไซเมอร์ หากคุณหรือคนในครอบครัวมีอาการผิดปกติด้านความจำหรือพฤติกรรมที่ผิดปกติ อย่ารอช้าที่จะเข้ามาตรวจวินิจฉัย การตรวจวินิจฉัยได้เร็วจะทำให้ได้รับการรักษาที่เร็วและมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจครับ